สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติครับ วันนี้มาองค์พระปฐมเจดีย์ครับ ร้านหอยทอด นายผอมครับอส่วนนางรมครับนี่ฮะคนเยอะเต็มร้านเลยครับ มาดูวิธีการทำของเขานะปกติมาสายแล้วครับปกติวันนี้มาสายแล้วถ้าช่วง6 โมงทุ่ม2 ทุ่มนี่คนจะเยอะนี่ฮะ มีร้านนายผอมนะฮะหอยทอดนายผอม อยู่ตรงหัวมุมครับ หัวมุมทางเข้าประตูทางตรง องค์พระปฐมเจดีย์ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู ร้านนี้คนเยอะนะฮะตรงหัวมุม มาทุกครั้งนี่คนจะแน่นร้านเลยครับแต่วันนี้มาสายแล้ว นะฮะมาสาย ร้านนี้ร้านใหญ่นะ โต๊ะข้างในนะมีโต๊ะหลายโต๊ะ อันนี้มีทั้ง ใส่ห่อกลับบ้านแล้วก็ใส่จานนั่งทานในร้านได้ครับ โอ้โหกระทะนี้เขาก็คือกระทะใหญ่นะทอดทีได้หลายชุดนะครับ ร้านนี้คือฝันใจนะฮะฝันใจของคนในองค์ปฐมเจดีย์เลย นี่ วันนี้เมนูแนะนำมากิติก็มาถึงอีกครั้งนึงครับมาองค์ปฐมเจดีย์ นะครับ นะ เพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะหา เมนูเด็ดๆนะครับเมนูเด็ดๆของ อาหารแต่ละที่นะครับโอ้โหก็ใส่หอยเยอะมากเลย นี่
เสริมสอง เสริมสอง ไม่เจอหาย โอ้ย
จะเห็นนะว่าเขาทำนะฮะทำไม่หยุดนะครับทำไปเรื่อยๆครับลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆทำไม่หยุด โอ้ขายดีนะครับเนี่ยฮะดูฮะ ขายดีไม่ดีดูฮะเนี่ยมาเรื่อยๆเลยครับ เนี่ย ทำไม่หยุด นะมีอย่างที่บอกฮะมีทั้งห่อไปทานที่บ้านหรือก็นั่งที่โต๊ะนะฮะ ลูกค้านี่ก็มาเรื่อยๆ ทำไม่หยุดจริงๆครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆที่วันนี้เอา หอยทอดนายผอมมาฝากเพื่อนๆครับอยู่ที่หน้าองค์พระ ปฐมเจดีย์นะครับองค์พระปฐมเจดีย์ ก็ มาตั้งแต่4 โมงถึง 3-4 ทุ่มประมาณนั้นนะครับคนจะเยอะนะฮะ คนจะเยอะนี่ก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ใช้กระทะใหญ่นะ กระทะใหญ่ นี่ฮะร้านนะฮะนี่คือชื่อเจ้าของร้านนะครับ เขาเขียนป้ายไว้นะฮะหอยทอดนายผอม นะฮะ อส่วน นางลม ก็อย่างที่บอกฮะขอ อยู่ตรง ประตูทางเข้านะครับองค์พระปฐมเจดีย์ เข้ามาแล้วก็ เอารถมาจอดได้เลยฮะอยู่ฝั่งรถจอดรถตรงหัวมุมนะ ตรงหัวมุมนี่ฮะองค์พระปฐมเจดีย์ นี่ เป็นร้านใหญ่ร้านดังแล้วก็คนเยอะนี่โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ Channel ของกิตติด้วยนะครับเอาหอยทอดวันนี้นะฮะ เมนูแนะนำก็คือหอยทอด ของ นี่ฮะของนายผอมอส่วนนางรมหน้าองค์พระปฐมเจดีย์กดไลค์กดแชร์กด Subscriber ด้วย วันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับนะฮะ สวัสดีครับ